ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการข่าวเมืองจุน ในวันนี้นะครับผมวัชระ ศรีคำตันพร้อมทั้งทีมงานข่าวเมืองจุน เราได้มาออกรายการนายอำเภอจุนพบประชาชน ที่ณที่ว่าการอำเภอจุนในวันนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสี่ และก็ ผมพร้อมทั้งทีมงานได้มาพบเรืออากาศตรีอดุลย์ พรหมวาทท่านนายอำเภอจุนวันนี้ท่านมีอะไรที่จะมาบอกกล่าวรวมทั้งเรื่องที่ผ่านมาและเรื่องที่ทางอำเภอจะต้อง ดำเนินการในครั้งต่อไปสวัสดีครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับท่านอาจารย์วัชระและพี่น้องเราชาวอำเภอจุนและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับก็ สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงเรื่องของ โรคติดต่อซึ่งระยะ เข้าสู่ฤดูของการเปิดเทอมนะครับตอนนี้เมื่อวานนี้ได้ประชุมกับ ข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการมหาดไทยร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับท่านก็ได้เน้นย้ำอยู่เรื่องของการ เข้าสู่ระยะที่เรียกว่า เหตุการณ์ทุกอย่างจะเข้าสู่ภาวะปกติแต่ว่าเรื่องของ New Normal หรือชีวิตใหม่พวกเราต้องใช้ ต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับต้องมีการสวมหน้ากากออกบ้านต้องล้างมือ นะครับ กำหนดระยะห่างทางสังคม ไม่ใกล้ชิดกัน จะทำอะไรก็ต้องมีระยะห่างพอสมควรไอ้ตรงนี้ต้องใช้นะครับต้องใช้แล้วก็สำคัญอย่างยิ่งก็คือพี่น้อง ญาติพี่น้องพวกเราที่มาจากต่างประเทศ เมื่อมีการกักกันระดับประเทศแล้วเนี่ยมาถึงพื้นที่ต้องรายงานตัวกับทางจังหวัดนะครับต้องรายงานตัวกับทางจังหวัดเพื่อเราจะได้ ดูแลท่าน อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำแล้วก็โรคติดต่อนอกจากโควิด สิบเก้า แล้วก็มีโรค อย่างหนึ่งก็คือเรื่อง เรื่องของโรคไข้เลือดออกนะครับเราก็อย่าลืมความสำคัญตรงนี้ก็ฝากพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับช่วยประกาศเสียงตามสาย ทุกวัน นะครับมาตรการสามขัดป้องกันสามโรคทั้งหลายทั้งปวงที่ทางสาธารณสุขให้ ได้ให้ องค์ความรู้พวกเราไปนะครับให้ประกาศให้ชาวบ้าน ทำให้ นึกเป็นนิสัยประจำวันนะครับว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเรื่องเพื่อป้องกันโรคติดต่อ ตรงนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เข้าสู่ ฤดูเปิดเทอมวันที่หนึ่งนะครับพรุ่งนี้ก็ ทีมงาน ป้องกันโรคระดับตำบลก็จะลงเยี่ยมเยียน ทุกโรงเรียน
ครับ
นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้ทำแผนได้เรียกประชุมคณะผู้บริหารท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษาและผอผู้อำนวยการเขตพื้นที่สำนักงานพื้นที่ประถมศึกษาเขตสองนะครับได้คุยกันว่า ตอนเปิดเทอมเราจะเข้าไปเยี่ยมเยียนทุกโรงเรียนนะครับส่วนตัวนายอำเภอเองก็จะลงพื้นที่พรุ่งนี้ก็จะลง ตำบลหงหินนะครับวันที่สองเนื่องจากช่วงเช้าติดประชุมหัวหน้าส่วนบ่ายก็จะลงที่ตำบลหงหิน วันที่สองเช้าประชุมคณะผู้ใหญ่บ้านบ่ายก็จะตำบลทุ่งตำบลรอ วันที่สามก็จะลงตำบลทุ่งลุงทอง แต่ในตำบลอีกฝั่งหนึ่งก็จะให้ปลัดตำบลโดยนำโดยปลัดอาวุโส ลงพื้นที่นะครับก็จะไปเยี่ยมเยียนที่หลัง ตรงนี้ก็จะไปเยี่ยมเยียนพวกเราดูความพร้อมต่างๆนานานะครับตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนพื้นที่ไม่ต้องเครียดนะครับผมจะไปก็จะไปดูไปสอบถามพวกเราเป็นไงบ้างมีปัญหาความต้องการอะไรจะเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ ก็จะพยายามจะหาหน้ากากไปฝาก พวกเรานะครับ คณะบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน นะครับ เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองนะครับ ด้วยความเป็นห่วง นะครับ ภัยแล้งและน้ำป่าไหลหลากแปลกไหมครับสัปดาห์ที่แล้วเราพูดเรื่องภัยแล้งในพื้นที่ ฝนทิ้งช่วง ไฟแล้งในพื้นที่ฝนทิ้งช่วง เกิดอะไรขึ้นครับ นาข้าว ข้าวงอกแล้วก็ตาย สัปดาห์ที่แล้วผมได้พูด หลังจากผมพบในโครงการในอำเภอพบประชาชนแล้วก็ลงไปแจกของร่วมกับท่านนายกเหล่ากาชาด เก้าอี้วีลแชร์นะครับเก้าอี้สำหรับผู้พิการป่วยติดเตียง ภาคบ่ายผมก็ลงพื้นที่ต่อเพื่อไปดูข้าวที่ พวกเราบอกตายนะครับพายุเข้าเลยครับ ฝนตกหนักในพื้นที่ตำบลลอตำบลหงหิน นะครับข้าวฟื้น <laughs> นะครับข้าวฟื้น พอมาถึงวันศุกร์ ในพื้นที่อำเภอจุนฝนตกหนักมากนะครับ วัดได้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร
ครับ
โชคดีนะครับโชคดีต้องขอขอบคุณจิตอาสาของตำบลห้วยข้าวก่ำปีที่แล้วเราสร้างฝายชะลอการไหลของน้ำเยอะมาก ฝนตกหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรเนี่ยไม่เกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอจุนนะครับ น้ำได้ไหล เก็บชะลอการไหลของฝายชะลอการไหลของน้ำในพื้นที่ ทำให้พื้นที่เราไม่มีปัญหา น้ำที่ตกในหมู่ ในหมู่บ้านในชุมชนก็ไหลลงสู่พื้นท้องนา
ครับ
นะครับท้องนาลงไปที่กับเก็บสระน้ำบ้างสระของ ประปามั่งนะครับที่ขุดไว้เต็มหมดนะครับบางส่วนก็อยู่ใน คลองธรรมชาติ เมื่อวานหลังจากประชุมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปลงพื้นที่ว่าน้ำเราไปไหนหมดนะก็ก็ดูว่าลงในสระในนาในหนองนะครับน้ำถึง ตำบลรอบ้านปางป้อมคิดว่าน้ำจะลงลงแฟนวันนี้นะครับก็คิดว่าน้ำของเรา ในห้วยของใน ห้วยหนองคลองบึงก็ไม่มีปัญหา นะครับ โชคดีต้องขอขอบคุณพี่น้องห้วยข้าวกำจิตอาสาข้าวกำนะครับอำเภอข้างเคียงเราฝนตกร้อย สามสิบน้อยกว่าเรายี่สิบมิลลิเมตรแต่น้ำป่าไหลหลากลง ทำให้ราษฎร เสียหายหลายหมู่บ้านหลายร้อยหลังคาเรือนนะครับของจุนเราปลอดภัยนะครับ อำเภอข้างเคียงเราเท่าที่ประชุมนายอำเภอเมื่อวานได้สอบถามท่านนายอำเภอท่านก็บอกว่า มันเกิดช่วงดึกมากครับตีสองน้ำไหลน้ำไหลลงจากภูเขามาเนี่ยไม่สามารถจะแจ้งเตือนราษฎร ได้ทัน ปัญหาสิ่งหนึ่งที่พบก็คือปัญหาการแจ้งเตือนนะครับก็ฝากพี่น้องชาวชาวอำเภอจุนครับหมู่บ้านต้นน้ำที่มีปริมาณวัดน้ำฝนที่เราได้เตรียมไว้ ท่านต้องรายงานทุกหนึ่งชั่วโมงถ้าฝนตกหนักนะครับ ทุกครั้งที่นายอำเภอถามไปบางครั้งถามบ่อยเนี่ยอย่าไปอย่าไป บ่นว่านายอำเภอทำไมทุกชั่วโมงต้องถามต้องถามนะครับแต่สิ่งที่อยากให้ท่านตอบลงมาก็คือ ถ้าเป็นไปได้ไปดู ที่วัดน้ำฝนว่าปริมาตรเท่าไหร่ คือตอบมาตกตกเยอะครับ ตกมากครับ มันมัน มันวางแผนแก้ไขปัญหาไม่ได้นะครับ สิ่งต่อไปก็ต้องจะแจ้งเตือนไปยังพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการเตรียมการช่วยเหลือพี่น้องเราประสบ เกี่ยวกับน้ำป่าไหลหลากนะครับในเรื่องของการเตรียม เครื่องจักร นะครับเครื่องจักรกล เครื่องมือทั้งหลายทั้งปวงนะครับตอนนี้ในข้อมูลที่อำเภอเราเนี่ย ขณะนี้เรามีแต่ข้อมูลเครื่องจักรกลของส่วนราชการ ของเอกชนในพื้นที่เราไม่ทราบมีอะไรบ้างที่จะ กรณีเกิดเหตุใหญ่ขึ้นมาจะสนับสนุนเราได้ทันท่วงทีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เรามีการสำรวจต่อนะครับสองในการแจ้งเตือนหรือการ ประสานงานในระหว่างเกิดเหตุนะครับบางครั้งมีเหตุเกิด โทรไปฝนตกหนักโทรไปเนี่ยไม่มีใครรับสายเลยเรื่องอาจจะเกิดการกลัวเรื่อง ฟ้าผ่าก็ไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวจะลองลงประสานดูวันก่อนที่อยู่ที่ลงพื้นที่แล้วนั่งอยู่ในพื้นที่ตำบลหงหินฝนตก ติดต่อกับโรงพยาบาลท้องถิ่นไม่ได้เลยเพราะทุกคนปิดหมด <laughs> ครับตรงนี้ก็วิธีการจะทำยังไงเราว่ากันต่อนะครับเพราะว่าเราก็เป็นห่วงนะครับเรื่องของการแจ้งเตือนและแก้ไขปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับเมื่อวานได้ลงพื้นที่ไปตามลำน้ำนะครับสำรวจอ่าง อ่างในพื้นที่ส่วนใหญ่น้ำเข้าแล้วประมาณ ยี่สิบถึงสาม สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ห้วยยางขามหมู่หก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของแต่ละกลุ่มเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาสภาวะอากาศโลกร้อนเนี่ยทำให้อากาศจะเปลี่ยนแปลง ฤดูฝนจะมาช้าอีก ประมาณเดือนครึ่ง
ครับ
เพราะนั้นฝนจะตกหนักช่วงในช่วงเดือน กันยาตุลา
ฮะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเราปลูกข้าวเหมือนเดิมมันก็จะไป เก็บเกี่ยวตอนต้นตุลาก็ดีก็เป็นฤดูน้ำท่วมผมก็เป็นห่วงว่า ถ้ามาช่วงที่ฝนตกหนักแล้วถึงวิธีเก็บเกี่ยวนี่จะทำยังไงปีที่แล้วมีปัญหาเรื่องการขายข้าว
ฮะ ครับ
คือข้าวมีจำนวนโควต้าในการขาย พอถึงเวลาแล้วพวกเราก็รีบกันเก็บเกี่ยวข้าวไม่ได้อายุมั่งข้าวมีสิ่งเจือปนมากมั่งขายเลยไม่ได้ราคาเขาต้องการซื้อข้าวที่ดี
ฮะฮะ ครับ
แต่พวกเราต้องรีบเกี่ยวเพราะว่ากลัวไม่ได้ขายตามโควต้าหมด
อืมอืม
ปีนี้พะเยาโมเดลนะครับโดยท่านรัฐมนตรีช่วยมหาช่วยเกษตรท่านร้อยเอกธรรมนัสก็ได้จะทำโครงการพะเยาโมเดลให้ สหกรณ์ในพื้นที่รับซื้อ
ครับ
ในราคา หนึ่งหมื่นแปด พัน บาทที่ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวคุณภาพดีแต่ ต้องสมัครเข้าร่วมโครงการ
ครับ
เพราะว่าจะได้มีโควต้า ในการของบประมาณมาเข้ามารับซื้อเกษตรกร จากการตรวจสอบเมื่อวานนี้อำเภอจุนเรานี่ปลูกข้าวประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่ สมัครได้ประมาณ ห้าหมื่นไร่ นะครับตำบลเข้าเข้ากลางสมัครน้อยที่สุดอันนี้ก็เป็นห่วงแหละ วันนี้วันสุดท้ายที่จะสมัครจะตรวจสอบและยืนยันว่า ข้าวจุนประสงค์จะขายข้าวสหกรณ์เพื่อ รับประกันราคารับซื้อเนี่ยจะ กี่ตันคือเราทั้ง เรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านมาประชุมมาชี้แจง ให้หน่วยราชการเกษตรลงไป
ครับ
วันนี้ได้กำชับเกษตรเอ่อปลัดอำเภอประจำตำบล ลงไป ตาม
แล้ววันสุดท้ายแล้ว
วันสุดท้าย ถ้ายอดได้แค่ไหนแค่นั้น
ครับ
เราก็ไม่ไม่สามารถจะช่วยได้ละทีนี้วันนี้ให้ปลัดตำบลลงไปคุยกับเกษตรตำบลที่มันมีปัญหาอะไรกัน กำนันผู้ใหญ่บ้านเย็นนี้ต้องมีคำตอบให้นายอำเภอและทุกคนที่เกษตรกรที่ไม่ประสงค์จะลงจะสมัคร ต้องเซ็นรับทราบ
ไว้
ท่านไม่ประสงค์จะสมัคร
ครับจริงแล้วถ้าหากว่าท่านมีอะไรที่จะถามท่านนายอำเภอสอบถามท่านนายอำเภอ ท่านก็สามารถส่งมาได้นะแล้วก็ผมเองก็จะจะนำเรียนท่านนายอำเภออะไรที่ตอบได้ทันทีก็จะตอบแต่ถ้าอะไรที่ตอบไม่ได้ทันทีตรงนี้ท่านนายอำเภอก็คงจะประสานไปทางผู้นำ ท้องถิ่นท้องที่นะหรือปลัดอำเภอที่รับผิดชอบในตำบลนั้นลงไปคือ ความสุขของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอจุนนั่นก็คือต้องมาเป็นอันดับแรกของท่านในอำเภอจุน
สัปดาห์นี้นะครับก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาตรวจงานในพื้นที่เรื่องแรกก็คือผู้ตรวจสำนักนายกมาในนามของธรรมาภิบาล
ครับ
ครับก็วันที่สองวันที่หนึ่งที่สองก็จะเข้ามาในพื้นที่จังหวัดพะเยามาตรวจติดตามโครงการนะครับเชิญ
ครับ
วันที่แปดนะครับท่านพลเอกพิเชษฐ์นะครับ ท่าน เลขาของท่านประวิตรก็จะมาติดตามโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนประชาชน ในงบของรอง รองรองนายกท่านประวิตรก็จะมาดูการสร้างฝายและขุดลอกหน้าฝายที่บ้านหมู่แปดหมู่สิบเอ็ด
ครับ ครับ
ห้วยเขากำหรือบ้านกิ่วแก้ว
อ๋อครับครับ
นะครับ ฝายลูกนี้ก็ กำลังเริ่มเดินการสร้างใกล้จะเสร็จแล้ว ฝนหาแรกหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรแล้วทดสอบเลยนะครับทดสอบผู้ใหญ่บ้านก็ รายงานจีเลยนายปัญหามันมีตรงที่ว่าฝายดีแต่ว่าตลิ่งข้างๆเนี่ยมันมันไปซ้อตลิ่ง
อ๋อครับ
ก็สั่งให้เขาไปซ่อมแล้วเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งคือการบริหารจัดการน้ำของกลุ่มใช้น้ำ
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้มีน้ำมีเนี่ย การใช้น้ำของกลุ่มใช้น้ำมันต้องมีข้อมีกติกาชัดเจน นะครับ ครั้งก่อนบางอ่างเนี่ย พอหัวหัวหน้ากลุ่ม บอกกติกาเป็นอย่างนี้คนนั้นก็บอกเฮ้ยไม่ต้องรับปล่อยให้หมดหมดไปแรงก็แรงด้วยกัน นะครับมัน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 เป็นการตัดปัญหาบอกให้คุณยุ่งมากผมไม่เอาละ นะครับ ก็น่าจะให้ท้องถิ่นเข้ามาเป็น หัวหน้ากลุ่มแล้วก็บริหารจัดการตามกรอบ
ครับครับ ครับ
เพราะมันเป็นโครงการถ่ายโอนเกือบหมดแล้วนี่ก็ คือเราต้องการให้มีประชาธิปไตยในทางปฏิบัติในพื้นที่
ครับ
คือปัญหาความขัดแย้ง นอกจากเราต้องเข้าใจว่าระบอบประชาธิปไตยมันมีการแข่งขันกันมาเนี่ยความขัดแย้งในในชุมชนมีแน่
ครับ
คือบางครั้งเราดึงคนสองกลุ่มเข้ามาร่วมกันเนี่ยมันก็ยังมีติดอยู่นิดนึง
ครับ
แต่ใช้กระบวนการเอาละกมที่ประชาธิปไตยในทางปฏิบัติในหมู่บ้านต้องมีการ คือผมมีหลักอยู่หนึ่งว่าหนึ่ง ข้อมูลดี
ครับ
แผนชัด
ครับ
แบ่งหน้าที่มีประชุม
ครับ
ข้อมูลดีหมายถึงว่าในหมู่บ้านต้องมีข้อมูลเก็บข้อมูลให้ชัดเจน นะครับนอกจากข้อมูลแล้วในหมู่บ้านเก็บข้อมูลแล้วเราก็ส่งเจ้าที่ที่เรารับสมัครมาผู้เอ้ยมีปัญหาเรื่องโควิดคือเก็บไปเก็บซ้ำ มาทำแผนหมู่บ้านแผนชุมชนให้ชัดเจนและปรับแผนตลอดทุกเดือนต้องมีการประชุม
ครับ
ว่าของเรามีปัญหาคนต้องการอะไร เดือนนี้มีปัญหาหนึ่งสองสามถ้ายังไม่มีเดือนหน้าประชุมก็ต้องยืนยันว่ายังยังยังไม่แก้ไอ้แก้กระดุดไป แบ่งหน้าที่กันทำกมแต่ละฝ่ายคุณไปดูเรื่องนี้เรื่องนี้
ครับ
เรามีประชุมปรึกษาหารือกันอันนี้ก็คงเป็นหลัก ของประชาธิปไตยชัดเจนนะครับข้อมูลดี
ครับครับครับ มีแผน
แผนแผนชัดแบ่งหน้าที่มีประชุมปรึกษาหารือกันแล้วครับผม มีความปรารถนาอย่างยิ่งว่าโครงการในหมู่บ้านลงไปงบประมาณหามาค่อนข้างยาก
ครับ
เรามาว่าคนนั้นทุจริตคนนั้นไม่ดีมาว่าทีหลังการติดตามการตรวจสอบมันยาก
ครับใช่ครับ
มันต้องไปดูตั้งแต่แรกทำ
อ่า
โครงการมานะผมก็จะแจ้งกม.แจ้งสื่อมวลชนแจ้งทุกภาคส่วนว่าตอนนี้โครงการนี้จะลงนะ ช่วยดูหน่อยถ้ามีอะไรสะท้อนเข้ามามันดีไม่ดีอะไรว่ามา
ครับ
ถึงเวลาเขาแจ้งเสร็จผมก็จะแจ้งว่าไปตรวจรับไปดูกัน
ครับ
นะครับเหมือนกับถ้าท่าน ท่านพลเรือเอกพิเชษที่จะมาที่มาตรวจติดตามเนี่ยผมก็จะเลยสื่อมวลชนไปดูว่าตรงนี้เนี่ย นะครับทุกวันนี้ผมก็ให้กำผู้ใหญ่บ้านกำนันไปดูคุณไปดูดิ แล้วอย่ามาล่าว่าทีหลังว่าโครงการไม่ดีนะ เพราะคุณ ช่วยตรวจสอบตั้งแต่แรกแล้วแต่งตั้งผู้ท่านตรวจสอบกม.ทุกภาคส่วนแล้วไม่ต้องมาว่าทีหลัง นะครับตรงนี้ก็ผมเชื่อว่าความโปร่งใสความอะไรมันก็มันก็จะได้จบ
ครับ
นะครับมาว่ามีส่วนได้เสียอย่างนั้นนี่ไม่ต้องหรอกเพราะสมัยนี้มันสื่อทั้งหลายทั้งปวงชัดเจนฝากพี่น้องเราชาวอำเภอจุนนะครับโครงการจิตอาสาเป็นโครงการสำคัญยิ่งที่ในหลวงรัชกาลสิบของเรานะครับที่ท่านพระองค์พระราชทานเป็นโครงการแรกนะครับสิ่งที่เราได้ทำมาในพื้นที่อำเภอจุนเนี่ยเห็นชัดเจนคือเรื่องฝาย
ครับ
ชะลอการไหลของน้ำเนี่ยช่วยก่อให้เกิดการป้องกันน้ำป่าไหลหลากได้อย่างดีครับวันนี้ก็จะไปกำจัดผักตบชวาที่ บ้านห้วยยางขาว
ครับ
เพื่อจะไม่ไม่ให้กีดขวางทางไหลของน้ำนะครับก็ก็ต้องเชิญชวนพี่น้องห้วยยางขาวและจิตอาสาของอำเภอจุนนะครับเดี๋ยวไปร่วมทำจิตอาสากันเก้าโมงครึ่งเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะไปเป็นประธานเปิดนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ มีมีปัญหาอะไรนะครับผ่านมาโทรมาที่ห้องนายอำเภอก็ได้นะครับหรือทางสื่อ
ครับผม
นักผู้สื่อข่าวของ ข่าวเมืองจุนก็ได้หรือทางสื่อทุกด้านนะครับมีอันไหนที่จะช่วยได้ก็จะรีบช่วยอันไหนที่เป็น จะต้องนำเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อแก้ปัญหาก็จะ รีบแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาบอกแจ้งให้ผู้บัญชาทราบเพื่อจะหาทางแก้ปัญหาครับสิ่งกับปัญหาเรื่องภัยแล้งนะท่านผู้ว่าท่านเป็นห่วงมากนะครับเพราะว่าพื้นที่เราพื้นที่เกษตร
ครับ
นะครับพื้นที่เกษตรท่านจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้พะเยาเรามีน้ำเพียงพอ นะครับตรงนี้ก็ปัญหาสำคัญปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
นะ
พอน้ำมามากรีบปล่อยน้ำให้ไหลออกนี่ข้าวยังทันงอกงอกยังไม่โต อันนี้ผมก็เป็นปัญหาของผมอีกแล้ว ผมพยายามปล่อยน้ำหนีสูบน้ำออกนาออกน้ำเยอะ โอ้มันก็สนุกดีนะครับส่วนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็นายอำเภอในในเมื่อเขาให้เป็นนายอำเภอก็ต้องรับ รับหน้าที่นี้ไปนะครับก็เหลือเวลาแค่สิบสี่เดือนนะครับก็จะสิ้นสุดภารกิจเป็นข้าราชการ ก็จะทำให้ที่ให้ดีที่สุดครับก็ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ครับครับท่านผู้ชม